Hey what's up guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม overzeed ที วี นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับเกม Dead by Daylight นะครับ ก็ได้ปล่อย ดี แอล ซี ฆาตกรตัวใหม่สุดโฉดอย่าง The Huntress ไปแล้วนะครับผม ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ แล้วเมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำคลิปประวัติของ The Huntress ไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเจาะลึกถึงต้นกำเนิดของ The Huntress นะครับ ว่าคนสร้างเกม Dead by Daylight มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับผม ที่เมืองแฟร์เฟกซ์เคาน์ตี้คลิฟตันรัฐเวอร์จิเนียนะครับผม ที่ตรงที่ที่เมืองนี้แหละนะ มันมีโรงพยาบาลบ้านะครับผม อ่ะ อันนี้คือโรงพยาบาลบ้า บ้านะจ๊ะ บ้านะจ๊ะนะครับผม อ่ะ เมื่อก่อนเนี่ย ตรงแถวๆเนี้ยมันมันเป็นพื้นที่แบบร้างเว้ย มันไม่ค่อยมีคนใช่ไหม แต่ว่าพอแบบเวลาเวลาผ่านไปนานๆอ่ะ คนก็เริ่มย้ายเข้ามา เริ่มสร้างบ้าน เริ่มอะไรแถวนี้มันก็แบบเริ่มแบบเจริญรุ่งเรืองละ ทำให้คนที่อยู่ตรงเนี้ยเกิดประท้วงขึ้นเว้ย ประท้วงว่าให้ย้าย ให้ย้ายโรงโรงพยาบาลเนี้ยไปไปที่อื่น เพราะมันแบบมันหลอนไง ใครแม่งจะกล้าเข้าใกล้ว่าแบบโรงพยาบาลบ้าอยู่ อยู่ใจกลางกรุงเทพเงี้ย เออ ประมาณนี้ละกันนะ อันนี้มันก็ชูป้ายประท้วงว่าไม่เอาโรงพยาบาลนะครับผม อ่ะ ประท้วง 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 ประท้วงนะครับ จนรัฐบาลเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยสั่งให้ย้ายนักโทษ เอ้ย ย้าย ย้ายผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ไป ไปไว้ที่อื่นนะครับผม ตามคำ ตามคำเรียกร้องของชาวบ้านนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ระหว่างการขนย้ายนักโทษนะครับ อ่า อันนี้เป็นรถขนย้ายนักโทษนะครับผม อ่ะ ก็มีรถซิ่งนะครับ หรือว่าโดมินิกทอเรโต้นะครับ ขับมา drift ปัดหน้าเฟียสนะครับผม ทำให้รถขนนักโทษนะครับ เกิดพลิกคว่ำขึ้นนะครับผม <laughs> อันนี้ผมใส่มุกนะครับ จริง จริงๆแล้วมันไม่มีโดมินิกทอเรโต้นะครับผม อันนี้คืออยู่ดีๆมันก็คว่ำเฉยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ หลังจากคว่ำปุ๊บนะครับผม นักโทษก็แยกย้ายหนีกันไปหมดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นักโทษดีเหี้ย ผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ก็ได้แยกย้ายหนีกันไปหมดนะครับผม แต่ว่าทางตำรวจนะครับผม อ่ะ อันนี้คือ police นะครับ P O L I C E นะครับผม อันนี้ก็ police นะครับ สามารถจับกลับมาได้ แปด คนนะครับ แต่ว่าผู้ผู้ป่วยจิตเวชที่ขนมาในรถคันนี้มี สิบ คนเว้ย แต่ว่าตำรวจจับไปได้จับจับกลับมาได้ แปด คนนะครับผม อ่ะ อีก สอง คนก็หนีรอดไปได้นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่นักโทษ ผู้ป่วยจิตเวช โอ้ย วันนี้พูดผิดเยอะขออภัยนะครับผม เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับ หนีออกไปได้ สอง คนนะครับผม อ่ะ คนแรกอ่ะ ชื่อว่า มาคัส วอเตอร์ คนที่สองเนี่ย ชื่อว่า ดักลาส กริฟฟอน นะครับผม ซึ่งตำรวจเนี่ย หาไม่พบนะครับผม อ่ะ อันนี้คือตำรวจหา หาไม่พบนะครับ ว่าสองตัวเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับผม ต่อมานะครับผมอ่าที่สะพานสะพานแห่งนี้เอ้ยที่สะพานแห่งนี้นะครับข้างบนจะเป็นรางรถไฟนะครับผมอันนี้เป็นรถไฟมานะแบบชึกชักชึกชักชึกชักครับรถไฟไปโคราชนะครับผมอ่ะ ตรงตรงใต้สะพานเนี่ยได้มีศพโดนแขวนคออยู่เว้ยเนี่ยเป็นศพแล้วก็โดนแขวนคออยู่นะครับผมนี่ โดนแขวนคออยู่นะครับศพศพคนเนี้ยคือไอ้มาคัสวอเตอร์หนึ่งในนักโทษที่หนีไปได้นะครับผมแล้วก็ตรงกำแพงนะครับมีเขียนข้อความไว้นะครับประมาณว่า เฮ้ยตำรวจมึงหากูไม่พบหรอกต่อให้พยายามแค่ไหนก็ตามนะครับผมอันนี้ก็ข้อความนะครับซึ่งตำรวจรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าคนที่ฆ่าไอ้ดักลาส ฆ่าไอ้มาคัสวอเตอร์อ่ะคือไอ้ดักลาสกิฟฟอนนะครับผมโอ้โหไอ้สองตัวนี้นะครับเริ่มแบบสับสนชื่อแล้วนะครับผมแล้วก็ ต่อมานะครับ ตรงใต้ตรงใต้สะพานแห่งนี้นะครับก็ได้เกิดการฆ่ากระต่ายจำนวนมากนะครับก็คือการฆ่ากระต่ายแล้วก็เอากระต่ายอ่ะเอาศพกระต่ายอ่ะมาแขวนไว้ตรงใต้สะพานนี้เยอะๆเว้ยแบบสยองอ่ะทำให้แบบ ทำให้ผู้คนในเมืองตรงละแวกเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้สะพานนี้เว้ย แบบว่าตั้งมันมันก็เลยตั้งชื่อไอ้สะพานเนี่ยว่าสะพานมนุษย์กระต่ายนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นตำนานคร่าวๆก่อนนะครับผมต่อมานะครับในปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับผมตรงใต้สะพานที่เดิมเลยนะครับผมก็มี อ่าก็มีเด็กเฮอหมอยสามคนนะครับหรือว่าเป็นวัยรุ่นหัวโปกสามคนนะครับได้เข้ามาล่าท้าผีตรงนี้นะครับผมว่าแบบเอ้ยมึงกล้าเปล่าตุ๊ดเปล่ามึงกล้ามาตรงนี้เปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมเขาก็ได้มาล่าท้าผีกันตรงนี้นะครับแล้วก็เจอกับฆาตกรนะครับผมอ่าฆาตกรคนนี้นะครับจะ ใส่ชุดกระต่ายนะครับผมมันก็คือไอ้ดักลัสดักดักลัสกิฟฟอนนั่นแหละนะครับผมไม่รู้ว่ามันเอาชุดชุดกระต่ายมาจากไหนนะอันนี้เขาไม่ได้บอกไว้นะ แต่ว่าตามตำรานเขาบอกว่าเป็นเป็นคนเว้ยสวมชุดกระต่ายนะครับผมมา ก็เลยมาสังหารวัยรุ่นสามคนนี้นะครับโดยการโดยการฆ่าเสร็จปุ๊บก็เอามาแขวนไว้ใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับผมตาม step เดิมเลยนะครับที่ทำกับไอ้มาคัสวอเตอร์นะครับผมอ่ะ อันนี้คือปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับผมทำให้ผู้คนในละแวกนั้นนะครับหวาดผวามากนะครับผมไม่กล้าให้ลูกหลานนะครับเข้ามาตรงสะพานแห่งนี้นะครับผมโอเค ต่อมานะครับผม เฮ้ย ทำเฮ้ยลบดิ โอ้โหชิบหายแล้ว โอเค ต่อมานะครับในปีหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับผมได้มีกลุ่ม กลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนนะครับผม เจ็ดคนนะครับมาตั้งปาร์ตี้จัดงานปาร์ตี้ตรงนี้นะครับมีไฟระยิบระยิบระยิบระยับนะครับผมโอ้วันนี้พูดผิดเยอะเลยนะครับผมอ่ะ และหนึ่งในนั้นนะครับก็มีเด็กผู้หญิงนะครับที่ชื่อว่า แอนเดรียฮาตาล่านะครับผมเป็นเด็กผู้หญิงนะครับซึ่งเธอรู้เกี่ยวกับตำนานมนุษย์กระต่ายนี้เว้ยเธอก็เลยแบบ ได้ได้ได้แต่มองเพื่อนๆอยู่ไกลๆเว้ยอันนี้เพื่อนๆกำลังแบบสังสรรค์งานปาร์ตี้อยู่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นแอนเดรียฮาตาล่านะครับก็มองเพื่อนๆอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าเธอกลัวมนุษย์กระต่ายมากนะครับผมเธอก็เลยไม่กล้าเข้ามาใต้สะพานนี้นะครับผม แล้วพองานปาร์ตี้มันเริ่มไปสักพักหนึ่งเว้ยเธอเธอก็ได้เห็นแสงไฟสลัวๆนะครับผมค่อยๆเดินเข้ามาใต้สะพานเรื่อยๆนะครับผมพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเพื่อนๆของเธอจากงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนๆของเธอนะครับตายหมดนะครับผม ต่อมานะครับตำรวจก็ได้จับแอนเดรียฮาตาล่านะครับในข้อหาฆาตกรรมหมู่นะครับผมโอ้โหซวยเลยนะครับผมทั้งๆที่แบบเห็นมนุษย์กระต่ายนะครับฆ่าเพื่อนๆของเธอนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของ มนุษย์กระต่ายนะครับผมหรือว่าเป็นหรือว่าเป็นต้นกำเนิดของฆาตกร The Huntress นะครับผมซึ่งมนุษย์กระต่ายนะครับผมจะจะคล้ายกับอ่าในเกม Dead Dead by Daylight มากนะครับผมก็คือมนุษย์กระต่ายนะครับผมจะใส่พวกหน้ากากกระต่ายพวกอะไรนะครับส่วนอาวุธ ประจำของกระต่ายก็จะเป็นขวานนะครับผมโอ้โหซึ่งแบบคล้ายมากนะครับผมคล้ายแต่ว่าในฆาตกรจริงอะครับจะมีทั้งขวานทั้งมีดนะครับจะมีสองอย่างแต่ว่าจะเน้นขวานมากกว่านะครับส่วนวิธี สังหารเหยื่อของมนุษย์กระต่ายที่แบบ ที่แบบเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือเป็นการปาขวานนั่นเองนะครับผมโอ้โหโคตรเหมือน The Huntress นะครับ โอเคนะครับผมประวัติของบันดี้แมนหรือมนุษย์กระต่ายก็มีประมาณนี้นะครับ
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!